พระธรรมหนังสือโรมบทที่ 16 ฉบับ KJV ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ การทักทายต่อเพื่อนคริสเตียนที่รักยิ่ง ข้าพเจ้าขอฝากน้องสาวของเราไว้กับท่าน คือเฟบีผู้เป็นผู้รับใช้ในคริสตจักรที่อยู่เมืองเคนเครีย ขอท่านรับนางไว้ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ตามสมควรแก่วิสุทธิชน และขอให้ท่านช่วยนางในทุกสิ่งที่นางต้องการ เพราะนางได้ช่วยสงเคราะห์คนหลายคน รวมทั้งข้าพเจ้าด้วย ขอฝากความคิดถึงมายังปริสซิลลาและอาควิลา ผู้ร่วมงานกับข้าพเจ้าในพระเยซูคริสต์ ผู้ซึ่งได้ยอมพลีชีวิตของเขาเพื่อป้องกันชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอขอบคุณเขาทั้งสอง และมิใช่ข้าพเจ้าคนเดียว แต่คริสตจักรทุกแห่งของพวกต่างชาติก็ขอบคุณเขาด้วย และขอฝากความคิดถึงมายังคริสตจักรที่อยู่ในบ้านเขาด้วย ขอฝากความคิดถึงมายังเอเปเนทัสที่รักของข้าพเจ้า ผู้เป็นคนแรกที่เข้ามาเชื่อในพระคริสต์ ในแคว้นอาคยา ขอฝากความคิดถึงมายังมารี ผู้ได้ตรากตรำทำงานหนักเพื่อเราทั้งหลาย ขอฝากความคิดถึงมายังอันโดรนิคัส กับยูนิอัส ผู้เป็นญาติของข้าพเจ้า และได้ถูกจองจำร่วมกับข้าพเจ้า เขาเป็นคนมีชื่อเสียงดีในหมู่อัครสาวก ทั้งได้อยู่ในพระคริสต์ก่อนข้าพเจ้าด้วย ขอฝากความคิดถึงมายัง อัมพลีอัสที่รักของข้าพเจ้าในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอฝากความคิดถึงมายังอูนบานัส ผู้ร่วมงานกับเราในพระคริสต์ และมายังสทาคิสที่รักของข้าพเจ้า ขอฝากความคิดถึงมายังอาเปเลส ผู้เป็นที่พอพระทัยของพระคริสต์ ขอฝากความคิดถึงมายังคนในครัวเรือนของอาริสโทบูลัส ขอฝากความคิดถึงมายังเฮโรดิโอน ญาติของข้าพเจ้า ขอฝากความคิดถึงมายังคนในครัวเรือน นารซิสซัส ที่อยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอฝากความคิดถึงมายังตรีเฟนาและตรีโฟสา ผู้ปฏิบัติงานในฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอฝากความคิดถึงมายังเปอร์ซิสที่รัก ผู้ได้ปฏิบัติงานมากมายฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอฝากความคิดถึงมายังรูฟัส ผู้ที่ทรงเลือกไว้ในฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้า และมารดาของเขา และมารดาข้าพเจ้าด้วย ขอฝากความคิดถึงมายังอาสินครีทัส เฟลโกน เฮอร์เมส ปัตโรบัส เฮอร์มาส และบรรดาพี่น้องที่อยู่กับเขาเหล่านั้น ขอฝากความคิดถึงมายังฟิโลโลกัส ยูเลีย และเนเรอัส กับน้องสาวของเขา และโอลิมปัส กับบรรดาวิสุทธิชนที่อยู่กับคนเหล่านั้น จงต้อนรับกันด้วยธรรมเนียมจูบอันบริสุทธิ์ บรรดาคริสตจักรของพระคริสต์ ขอฝากความคิดถึงมายังท่านทั้งหลายด้วย พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าจึงขอวิงวอนท่านให้สังเกตดูคนเหล่านั้นที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทกัน และทำให้คนอื่นหลงไป ซึ่งเป็นการผิดคำสอนที่ท่านทั้งหลายได้เรียนมา จงเมินหน้าจากคนเหล่านั้น เพราะว่าคนเหล่านั้นไม่ได้ปรนนิบัติพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา แต่ได้ปรนนิบัติท้องของตัวเอง และได้ล่อลวงคนเชื่อ ให้หลงด้วยคำดีคำอ่อนหวาน การซึ่งท่านทั้งหลายได้เชื่อฟังก็เลื่องลือไปถึงคนทั้งปวงแล้ว ข้าพเจ้าจึงมีความยินดี เพราะท่านทั้งหลาย แต่ข้าพเจ้าใคร่ให้ท่านทั้งหลายเป็นคนฉลาดฝ่ายการดี และให้เป็นคนโง่ฝ่ายการชั่ว ไม่ช้าพระเจ้าแห่งสันติสุข จะทรงปราบซาตานให้ยับเยินลงใต้ฝ่าเท้าของท่านทั้งหลาย ขอพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา จงอยู่กับท่านทั้งหลายเทอญ เอเมน ทิโมธีผู้ร่วมงานกับข้าพเจ้า ลูซิอัส ยาโสน และโสลิปาเธอ บรรดาญาติของข้าพเจ้า ฝากความคิดถึงมายังท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าเทอร์ทีอัส ผู้เขียนจดหมายฉบับนี้ ขอฝากความคิดถึงมายังท่านทั้งหลายในองค์พระผู้เป็นเจ้า กายอัสเจ้าของบ้านผู้เลี้ยงดูข้าพเจ้า และเป็นผู้บำรุงคริสตจักรทั้งหมด ฝากความคิดถึงมายังท่าน เอรัสทัสสมุหบัญชีของเมือง และควานทัสซึ่งเป็นพี่น้อง ฝากความคิดถึงมายังท่านทั้งหลาย ขอพระคุณแห่งพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา จงอยู่กับท่านทั้งหลายเทอญ เอเมน บัดนี้จงถวายพระเกียรติแด่พระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ สามารถให้ท่านทั้งหลายตั้งมั่นคง ตามข่าวประเสริฐซึ่งข้าพเจ้าได้ประกาศนั้น และตามที่ได้ประกาศเรื่องพระเยซูคริสต์ ตามการเปิดเผยข้อความอันลึกลับ ซึ่งได้ปิดบังไว้ตั้งแต่สร้างโลก แต่มาบัดนี้ได้เปิดเผยให้ปรากฏแล้ว และโดยพระคัมภีร์ของพวกศาสดาพยากรณ์ ตามซึ่งพระเจ้าผู้ทรงดำรงถาวร ได้ทรงบัญญัติไว้ ได้เปิดเผยออกให้ประชาชาติทั้งปวงเห็นแจ้ง เพื่อเขาจะได้เชื่อ โดยพระเยซูคริสต์ ขอสง่าราศีมีแด่พระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูแต่องค์เดียว สืบๆไปเป็นนิจ เอเมน เขียนถึงชาวโรมจากเมืองโครินธ์ และส่งโดยเฟบี ผู้เป็นผู้รับใช้ในคริสตจักร ที่อยู่เมืองเคนเครีย ลูกอธิษฐานและกล่าวพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมหนังสือโรมบทที่ 16 ฉบับ KJV ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าในพระนามองค์พระเยซูคริสต์